เสียใจ แก่ศรีภรรยา บุตรธิดา ลูกหลาน บริวารชน และคนที่นับถือ จึงเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ณ ธรรมสภาแห่งนี้ นับตั้งแต่วันที่คุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองจากโลกนี้ไป ลูกหลานบริวารชน ก็ได้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล นิมนต์พระมาเทศน์มาสวด เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเราชาวพุทธ ทราบมาว่าเป็นเวลาหลายคืนด้วยกัน และในแต่ละคืนแต่ละคืนคณะท่านเจ้าภาพ ซึ่ง บุตรธิดา ลูกหลานบริวารชน ก็ได้จัดให้มีการสวดพระอภิธรรม เป็นประจำในทุกๆคืน และสำหรับวันนี้นั้นเป็นวัน ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ ฌาปนกิจ ท่านทั้งหลายก็จึงจัดให้งานนี้นั้น เป็นวาระพิเศษขึ้นมา คือจัดถวาย ภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ในช่วงเพล จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาขึ้น เพื่อที่จะ อุทิศ บุญกุศล อันเกิดจากการกระทำในครั้งนี้ ส่งตรงไปยัง ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรือง ให้ได้รับความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ให้สมกับเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติสนิททั้งใกล้ชิดและห่างไกล ตามที่ท่านพิธีกรได้ประกาศไปว่าต่างจังหวัดก็มี และที่สำคัญ เคยมาสวดพระอภิธรรม แล้วก็ได้มาลงรับฉลองศรัทธา รับสังฆทานภัตตาหารมื้อเพล รวมถึง ก่อนที่จะได้ขึ้นมาเทศน์ ได้ยิน เสียงพิธีกร คุณอาทิตย์รักษา เป็นไวยาวัจกรด้วย ดีกรีเปรียญธรรม7ประโยคท่าน ไม่รู้จะเทศออกหรือเปล่าวันนี้นะ เทศให้มหาฟัง ท่านพูดดี ท่านปรารภใจความตอนหนึ่งท่านนำเอามาอ่านเลยนะโยมนะ เอาบทความ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลมุนีอดีตเจ้าอาวาสวัดภคินีนาถแห่งนี้แหละ ท่านเคย เขียนไว้ใน คำไว้อาลัย ของคุณพ่อรังสิต พันธุมสุข ท่านเขียนเอาไว้ใจความตามที่ท่านทั้งหลายได้ฟัง ที่พิธีกรคุณอาทิตย์รักษาได้อ่านหลายครั้งท่าน และที่สำคัญก็คือ ใจความที่สำคัญว่า คุณโยม รังสิต เป็นโยมวัดมีความคุ้นเคยกับวัด ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลมุนีท่านได้เขียนไว้ ในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่ง พระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมถาวร ก็รวมความว่า อาตมาภาพก็เลยได้ถือโอกาสไปอ่านดู โอ้เห็นจริง ท่านก็กล่าวถึงว่าครอบครัวนี้ตั้งแต่ดั้งเดิม ในหนังสือท่านเขียนถึงน่าอ่านแล้วท่านใครมีก็ลองไปอ่านดู ท่านเขียนแล้วมองเห็นภาพท่าน มองเห็นภาพว่าความผูกพันระหว่างวัดกับบ้านเนี่ยอ๋อก็ผูกพันกันอย่างนี้เนี่ย วัดตั้งมาก่อนบ้านมาอยู่ทีหลัง ท่านใช้คำว่าธรรมเนียมผู้ดีก็ถือปฏิบัติ เวลาย้ายมาอยู่ท่าน ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมท่านมากราบพระ จะเป็นลักษณะของการประกาศว่าได้มาอยู่ใกล้วัดแล้วขอปวารณาก็อาจจะเป็นได้ หรือในหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลท่าน หลายต่อหลายบ้านในขณะนั้นก็ทำกัน พระเดชพระคุณท่านก็ปรารภว่า ความคุ้นเคยก็เริ่มแต่นั้น แล้วก็กล่าวถึงที่ชัดเจนที่สุดนะ ท่านก็กล่าวถึงว่าครอบครัวนี้แหละ เป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยกับวัด เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ในนามวัดเนี่ย ก็มีความรู้สึกเสียใจอยู่แหละ แต่ว่าเราก็อดที่จะนึกถึงคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ได้ท่าน พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกชีวิตที่เกิดมานี้ท่าน ต้องตกอยู่ในสามัญลักษณะสาม อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถึงจะธรรมดาอย่างไรเราที่ผู้อยู่ด้วย ผู้ที่เป็นสัมพันธชนคนที่เกี่ยวข้องนับถือท่าน อดที่จะเสียใจไม่ได้เป็นแน่แท้ จึงเป็นที่มาท่านจึงเป็นที่มาว่าเราท่านทั้งหลายได้มาร่วมในงานศพนี้ทราบมาว่า8 วัน 9 วันแล้วนะโยมนะ มากันหลายวันนี่ถ้าหากว่าไม่นับถือไม่เคารพกันจริงๆแล้วก็ ไม่มีคนแล้วท่าน แต่เพราะว่าคุณพ่อสมัครท่านต้องมีดีสิท่าน 8 วันมานี้ ก็มากันเยอะอย่างที่ท่านเห็นปรากฏ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่าน มาร่วมในงานนี้ พอที่จะประมวลได้ท่านด้วยคุณธรรม5ประการ ประการแรกมาเพื่อแสดงความรักความอาลัย ประการที่สอง มาเพื่อให้กำลังใจคนที่ยังอยู่ ประการที่สามมาเพื่อเชิดชูความกตัญญูกตเวที ประการที่สี่มาเพื่อเคารพศพของคนดี ประการที่ห้ามาเพื่อปุญญเปตพีบำเพ็ญ เอาประการแรกก่อน มาเพื่อแสดงความรักความอาลัย มาเพื่อแสดงความรักความอาลัยนั้นนะ วันนี้เรามาร่วมในงานศพของคุณพ่อสมัคร แน่นอนท่าน เราเสียดายเราเสียใจอะไรถึง โบราณท่านบอกว่าคนดีตายเหมือนใส่ล่มมาล้มหัก อะไรรักพระวงศ์นึกสงสาร ท่านเป็นคนดี ดีในใจของใครและหลายคนเป็นแน่นะท่าน จึงได้มาแต่ถึงอย่างไรก็ตาม คำพระท่านบอกเอาไว้ท่าน เมื่อถึงครามวยใครก็ช่วยไม่ได้ ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ ก็จำต้องพรากลงมาจากวิมานเพราะว่ายมพบาลท่านไม่รับสินบน ตายเอ๋ยตายแน่ อย่าแก้ไม่มี ตายแน่คราวนี้เราหนีกันไม่พ้น จะเป็นราชาหรือมหาโจรก็ต้องทิ้งกายสกลสู่ยังเชิงตะกอนเป็นเรื่องธรรมดา พระท่านบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ว่าทุกชีวิตเกิดมานี่ต้องอย่างนี้ล่ะมีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตาย แต่ว่าอดไม่ได้ท่านที่เราจะต้อง เสียใจเพราะฉะนั้นการมาวันนี้มาแสดงความรักที่มีต่อคุณพ่อสมัครท่าน แสดงความรักความอาลัยที่ท่านจากพวกเราไป ประการที่สองมาก็ให้กำลังใจคนที่ยังอยู่ ตามธรรมดาแล้วนะคุณพ่อสมัครเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นะโยมนะ ท่านไม่ได้อยู่คนเดียว ท่านมีคุณโยมแม่เปี่ยมสุข ศรีภรรยา ท่านมีบุตรชาย ท่านมีบุตรตรีมีลูกสาว แล้วก็มีหลานๆมีบริวารชนมากมายอยู่ด้วย แน่นอนที่สุดคนอยู่นี่ เกี่ยวข้องกันหลายคน คนใดคนหนึ่งจากไปเสียใจแน่นอนแล้วท่าน เป็นธรรมดาอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมันเป็นอย่างนี้นั้นนะ คนที่เขามาโบราณท่านบอกว่าต้องมือเอื้อม ปากอ้าหน้ายิ้ม มือเอื้อมจับมือถือแขน ตามฐานะ ปากอ้าโอภาปาศัยให้กำลังใจ หน้ายิ้ม ไม่ได้ยิ้มเยาะเย้ยท่านเป็นการยิ้มปลอบประโลมใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ท่านทั้งหลายมาก็ให้กำลังใจคุณแม่เปี่ยมสุข ให้กำลังใจลูกสาวลูกชายให้กำลังใจบริวารหลานๆว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานึกอะไรไม่ได้ก็นึกถึงคำพระสิท่าน พระท่านสอน ท่านบอกว่า ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่ก็เป็นเรื่องธรรมดา เราหนีความแก่ไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้ก็เป็นเรื่องธรรมดาหนีความเจ็บไข้ไปไม่ได้ โดยที่สุดแล้วมรณะธัมโมมหิมรณะอนัตติโต เรามีความตายเป็นเรื่องธรรมดาหนีความตายไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเรามาแล้วโอภาปาศัยท่านให้กำลังใจเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายมาร่วมในงานก็มาเพื่อให้กำลังใจกันอยู่ประการที่สามมาเพื่อเชิดชูความกตัญญูกตเวทีประการนี้สำคัญ ท่านทั้งหลายสังเกตเห็นไหมท่านว่า พระพุทธเจ้า ทรงตรัสเอาไว้ว่า ปัญจฐานานิ สัมปัสสังกตตังอิจฉันติ ปัณฑิตา มารดาบิดามีปัญญาเห็นเหตุผลห้าประการ จึงปรารถนามีบุตร หนึ่ง พระโตวาโน ภริสติ เราเลี้ยงดูบุตรธิดาแล้วบุตรธิดาจะเลี้ยงเราต่อ สอง กิจจังวาโนกริสติ บุตรธิดาจะช่วยกิจการงานของเรา สาม ปุระวังโส จิรัง ติเถ วงตระกูลจักยั่งยืน สี่ ทายัชชังปฏิปัชติ บุตรธิดาจักรับทรัพย์สืบทอดมรดกของเรา ห้า อัทวาปนะเปตานังการกตานัง ทิกะทินัง อนุปทัสสติ เมื่อมารดาบิดาตายจากไปบุตรธิดาอยู่เบื้องหลังจักทำบุญให้ เรามาเพื่อเชิดชูความกตัญญูกตเวทีก็แสดงว่า คุณพ่อสมัคร ก่อนที่จะมีลูก ท่านคิดอย่างนี้เหรอท่าน ประการสำคัญก็คือว่าเมื่อจากไปแล้วจะต้องมีคนคอยทำบุญให้สิท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นที่มาของงานศพที่สมบูรณ์แบบนะท่านก็เรียกว่า ถูกแบบถูกบทหมดจดแล้วก็เหมาะเจาะสมบูรณ์ทุกอย่าง เพราะอะไร จัดให้มีสวด จัดให้มีเทศถวายภัตตาหารมื้อเพลพระสงฆ์องค์เณร และโดยเฉพาะแล้วดูที่ตั้งศพสิท่าน สมบูรณ์เพราะฉะนั้นรวมความว่าบุตรธิดาได้แสดงออกถึงความกตัญญูเนี่ย เป็นคนดีแน่นอนเรามาวันนี้ท่าน เรามาเพื่อแสดงออกถึงความ กตัญญูมาเพื่อเชิดชูคนที่แสดงออกถึงความกตัญญูและก็กตเวทีตอบแทนพระคุณของท่านตามสมควรที่กระทำได้ เหมือนลูกหญิงลูกชายของคุณพ่อสมัครได้กระทำท่าน เพราะฉะนั้นแล้วมาประการที่3มาเพื่อเชิดชูความกตัญญูกตเวทีประการที่4มาเพื่อเคารพศพของคนดี คนดีเนี่ย ท่านบอกว่าดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานจงหมั่นแสวง หากใครค่อนว่าก็อย่าระแวงศีลทานปานแสงชวารา จะส่องวิถีให้เห็นพุทธะ เป็นสรณะนคุณโยมหนา ครั้นเมื่อคราวายชีวิตลงไปปิดชีวาหวังได้ว่าจะได้ร่วมวงเทวัน จะได้ชื่นพิรมชมสมบัติเสวยสุขสวัสดิ์อยู่บนสวงสวรรค์ คุณพ่อสมัครเนี่ย ถ้าคนมองเผินๆท่านไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นคนใจบุญ อย่างที่ปรารภให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าพิธีกรเขาบอกว่า เป็นโยมวัด หลวงปู่องค์เก่าท่านก็บอกว่าเป็นคนคุ้นเคยกับวัด คุ้นเคยอย่างไรหลายคนก็ยังไม่เข้าใจความหมายท่านแต่อาตมาภาพโดยส่วนตัวได้สัมผัส เมื่อครั้งหนึ่งสมัยก่อนวัดพระกินีนาถ มีงานประจำปีอยู่งานหนึ่ง เขาเรียกว่างานก่อพระเจดีย์ทราย ไม่ได้มีมโหรสพใหญ่โตเหมือนวัดอื่นๆท่านวัดพระกินีนาถเนี่ยพระเดชพระคุณรูปเดิมนะองค์เก่านะ เวลามีงานทีหนึ่งเลยก่อพระเจดีย์ทรายเนี่ยเย็นของวันที่12เจริญพุทธมนต์ แล้วโยมก็จะมาก่อพระเจดีย์ทรายกันอาหารเลี้ยงในสมัยนู้นมะม่วงวัดเยอะโยมมองภาพนะโยมนะ ต้นไม้มะม่วงเยอะพระเดชพระคุณหลวงปู่มีลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์วัดสมัยก่อนไปสอยมาไว้มาบ่มไว้ท่าน พอวันที่12ก็เลี้ยงของหวานข้าวเหนียวมูลมะม่วงใครเป็นคนมูลล่ะโยมแม่มะลิตอนนี้เสียแล้วเหมือนกัน ฝีมืออร่อยในชุมชนนี่แหละไม่ได้ไปหาที่ไหนเลยท่านทำข้าวเหนียวมูลเลี้ยง และอีกเจ้าหนึ่ง เข้าใจว่า ทำขนมจีนน้ำพริกนะอร่อย เอามาต้อนรับโยมที่มาฟังพระสวดมนต์ผู้เฒ่าผู้แก่ในย่านนี้แหละท่านโยมวัดเก่าๆคนที่อุปถัมภ์ คนที่อุปถัมภ์งานประจำปีและในทุกปีด้วยนะซื้อทรายก็ดีอุปถัมภ์ก็ดี นี่แหละท่าน คุณพ่อสมัครคุณแม่เปี่ยมสุขเหรียญรุ่งเรืองนี่แหละ ใครเป็นสะพานบุญ โยมส่งศรีประพัดทองท่าน บอกบุญทุกปี โยมแม่เปี่ยมสุขก็ใส่ซองมาทุกปีมาทำอะไรให้งานประจำปีวัดสำเร็จวัดพระคินีนาถพระเดชพระคุณหลวงปู่องค์เก่า ท่านมักจะไม่บอกบุญใครมากนะท่านสัพพบุรุษใกล้ๆวัด แล้วเขาก็จะต่อกัน เหมือนกับที่คุณโยมส่งสีเป็นสะพานบุญคุณโยมส่งสีไม่ใช่บอกเฉพาะงาน ประจำปีเท่านั้นนะท่านวัดพระคินีนาถ เมื่อสิ้นหลวงปู่องค์เก่าแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชมงคลอุดมมงคลองค์ปัจจุบันท่านอายุ100แล้ว ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส ปรากฏว่างานชิ้นแรกที่ท่านจับท่านในฐานะเจ้าวาดงานเผยแผ่เมื่อก่อนวัดพระคินีนาถไม่มีโยมมาสวดมนต์ตอนเย็น ไม่มีโครงการอบรมเยาวชน ไม่มีโครงการบวชเณรภาคฤดูร้อนพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมามีท่าน มีและทำอย่างไร โยมมาช่วยกัน มาช่วยกันสวดมนต์นะ มาช่วยกันบวชภาคฤดูร้อนนะบวชลูกหลานเรา ปรากฏว่าผู้ที่อุปถัมภ์ โครงการเนี่ยเขาเรียกว่าโครงการวัดบ้านประสานใจโครงการนี้ ได้รับ การสนับสนุนนะท่านจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จัดให้มีโครงการวัดบ้านประสานใจแต่ว่าในโครงการนั้นนะ วัดจะต้องไปเตรียมหากิจกรรมมาทำอะไร มีอบรมเยาวชน อุดมศึกษามัธยมศึกษา แล้วโดยที่สุดแล้วลูกหลานบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละก็มาบวชภาคฤดูร้อนกัน อันนี้บวชภาคฤดูร้อนหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะท่านเพราะเดี๋ยวคนมาทำบุญใช่ไหมท่าน แต่วัดพระคินีนาถไม่อย่างนั้นท่าน ที่บอกว่าไม่อย่างนั้นเพราะเดิมจริงๆวัดพระคินีนาถไม่เคยเรียอะไร เมื่อไม่เคยเรียอะไรจะไปบอกบุญใครเลยท่านโยมในย่านนี้เขาก็จะทำตามกำลังเท่านั้นแหละท่านแต่ว่ากำลังหลักโยมส่งสีอีกเหมือนเดิมแหละเป็นสะพานบุญเดือดร้อนถึงคุณพ่อสมัครท่าน คุณพ่อสมัครคุณแม่เต็มสมอุปถัมภ์ทุกปีปี 2556 เป็นต้นมานะท่านบวชมา6 ปีเจอโควิดท่าน โควิดมาแล้วงดบวชสิ ทุกวันนี้ก็ยังงดบวชอยู่ท่านเพราะบวชไม่ได้ ในแต่ละปีที่บวชบางปี100 กว่ารูป บางปีนะท่านบางปีก็89เอาอายุในหลวงร.9ในสมัยนั้น เอาเป็นเกณฑ์ว่าเอา89 89มาทุกปีแหละมีอยู่ปีหนึ่ง 100 กว่ารูป เพราะฉะนั้นคนสนับสนุนหลักก็คุณพ่อสมัครคุณแม่เปี่ยมสุขนี่แหละท่าน ที่ได้สนับสนุนโครงการนี้เพราะฉะนั้นรวมความว่า คนดีอย่างนี้เนี่ยที่บอกบุญและไม่เคยปฏิเสธดีไหมท่านดี เพราะว่าอะไรเพราะท่านเป็นผู้คุ้นศีลชินทานคุ้นเคยกับวัดวาพระศาสนา รวมแล้ว6 ปีที่บวชเณรภาคฤดูร้อนมา คุณพ่อสมัครเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนั้นโดยประมาณเกือบ600ท่าน เกือบ600รูปบวชวัดนี้ไม่ได้บวชอยู่7 วันเหมือนที่อื่นนะท่าน22 วัน แล้วก่อนที่จะมาบวชเนี่ยต้องมาอยู่วัดเป็นนาคเณร ถามนาคอะไรให้จริงจังเลยท่านอีก3 วันรวมแล้ว25 วัน บวชทีหนึ่ง20 กว่าวันท่าน โยมคิดดูสิว่า บุญกุศลที่คุณพ่อสมัครได้กระทำไว้เนี่ยมากมายท่าน จะเรียกได้ว่าบวชเณร500 กว่ารูปก็ไม่ผิดแต่ประการใดรวมความว่าคุณพ่อสมัครเป็นคนดีสีสังคม สีพระศาสนาท่านทั้งหลายได้มาร่วมในงานอย่างนี้เลย เขาเรียกว่ามาเพื่อเคารพศพของคนดี มาเพื่อเคารพศพของคนดีไม่ใช่ดีเฉพาะในทางวัดวาพระศาสนานะท่าน เข้าใจได้ว่าท่านจะต้องดีในใจของใครและหลายคนแน่นอนแหละ ไม่อย่างนั้นแล้วศาลาในแต่ละคืนแต่ละคืนไม่เต็มนะท่าน มาจากไหนจากไหนไม่รู้ล่ะแต่เห็นคนเต็มทุกคืน รวมความว่าคุณพ่อสมัครของเรา เป็นคนดีเราท่านทั้งหลายจึงได้มาเคารพศพของคนดีและประการสุดท้าย มาเพื่อปุญญเปตพีบำเพ็ญเมื่อมาแล้วทำอย่างไรท่านไปร่วมงานศพเนี่ยเขาต้องทำบุญใช่ไหมท่านแล้วคุณแม่เปี่ยมสุภา ทำในทุกวันตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย มีอะไรบ้างที่เป็นบุญท่านทั้งหลายได้ทำถวาย ผ้าบังสุกุล ถวายผ้าบังสุกุล ถวายไทยธรรม สมาทานศีลรับศีล ฟังพระสวด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบุญที่ว่านี้เนี่ยที่เรามาร่วมกันทำหนึ่งละทานทำไม ถวายไทยธรรมผ้าไตรแด่พระสงฆ์องค์เณร สองละศีลมัยก่อนสวดในแต่ละคืนแม้ก่อนจะเทศ โยมก็สมาทานศีลรับศีล ก็ได้ในส่วนของศีลมัยและโดยที่สุดภาวนามัย โยมก็จะบอกว่าโอ้ก็ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้นะสิส่วนนี้จริงๆแล้วได้ ท่านทั้งหลายได้สวดภาวนาเพราะอะไร ฟังพระสวดแต่ละคืนด้วยความตั้งใจ ฟังพระเทศน์ด้วยความตั้งใจได้ในส่วนภาวนามัยรวมความว่าทานศีลภาวนาเราจะมารวมเป็นของบุญ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองของเรา ทำไมเราจะต้องทำเหตุที่เราทำท่านเพราะหนึ่งละแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที สองละได้ปฏิบัติตามศาสนพิธีให้ครบถ้วนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ท่านตามศาสนพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า อัฏฐาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตาสขาจเมแปลเอาใจความได้ว่า บุคคลระลึกถึงอุปการะคุณอันท่านทำแล้วแก่ตน ในกาลก่อน ว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้ทำสิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสรัง ก็ควรให้ทักษิณาเพื่อผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เพราะนั้นก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ว่าเมื่อเรารู้คุณท่านแล้วล่ะท่านมีอุปการะแก่เรามากเมื่อตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ได้ให้อะไรไว้แก่เราล่ะท่าน คุณพ่อสมัครให้อะไรไว้ล่ะมากมายท่าน ถ้าหากว่าเป็นลูกสาวลูกชายคุณพ่อสมัครให้ชีวิตเลือดเนื้อ ให้ความรู้ ทำไมจึงบอกว่าให้ความรู้ให้สิท่านเพราะพ่อแม่เนี่ยเป็นบุรพาจารย์ของลูกเลยท่านเป็นครูคนแรก ท่านผู้รู้จึงกล่าวไว้ว่าพระองค์แรกผู้แสนดีให้ชีวิต ครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษา หมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยา รวมคุณค่านี้ได้แก่พ่อแม่เราพ่อแม่เรา เป็นครูคนแรกเป็นหมอคนแรกเป็นพระองค์แรก เป็นอะไรหลายๆอย่างท่านได้เป็นทุกอย่างนะท่านเพราะฉะนั้นท่านให้มากมายอาทาสิเมท่านให้แก่เรา แล้วลูกหลานบริวารชนล่ะได้อะไรได้มากมายท่านที่คุณพ่อสมัครให้เราเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ให้แก่เราเมื่อท่านให้แก่เรามากมายแล้วแน่นอนที่สุดท่านจากพวกเราไปเรามองมาระลึกนึกถึงสิท่าน แล้วเราก็ทำบุญอุทิศไปให้เหมือนที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปในโอกาสนี้ รวมความว่าวันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมในงานศพนั้น มาด้วยคุณธรรม5ประการดังที่ปรารภไป นั่นก็คือหนึ่งละมาเพื่อแสดงความรักความอาลัย มาเพื่อให้กำลังใจคนที่ยังอยู่ มาเพื่อเชิดชูความกตัญญูกตเวที มาเพื่อเคารพศพของคนดีมาเพื่อปุญญเปตพีบำเพ็ญเพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพได้ใช้เวลาอธิบายบรรยายธรรมะในปกิณกธรรมกถา ดังได้ชี้แจงแสดงมาก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลา พอสมมติยุติดำรงคงพระธรรมเทศนา ไว้แต่เพียงเท่านี้อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่คุณพ่อสมัครได้บำเพ็ญไว้ก็ดี บุญกุศลที่คณะท่านเจ้าภาพได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปก็ดีจงเป็นกองบุญกองกุศลส่งผลถึงดวงวิญญาณ ของคุณพ่อสมัครเหรียญรุ่งเรืองอยู่ภพภูมิสถานที่ใดก็ขอให้ทราบถึงข่าวกองการกุศลนี้และก็อนุโมทนาและก็ขอให้เสวยเป็นหิตานุหิตสุขได้รับความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อสมดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพ